สวัสดีค่ะทุกคน Juree Channel นะคะ วันนี้พามาดูนี่เลย หน้าบ้านนะคะ หนึ่งกระถางใหญ่ๆเลยค่ะ อะไรเอ่ยใครรู้บ้าง ว่านงาช้างนะคะ นี่เขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นงาช้างเลยนะคะ แตกแขนงออกมาอย่างนี้นะคะ เป็นเง่า แล้วก็เอาแบ่งไปขยายปลูกได้นะคะ แต่ที่พิเศษที่จะให้ทุกคนดูคือนี่ค่ะ ว่านงาช้างออกดอกนะคะ แล้วไม่ใช่ออกน้อยๆนะทุกคนแบบออกเต็มกระถางเลยนะ เนี่ยเห็นไหม หนึ่ง สอง นู่น สาม นี่นะ สี่ ห้า คือเต็มเลยอะค่ะ น่าตื่นเต้นทำไม ก็เพราะว่า ว่านงาช้างเนี่ยมันเป็นไม้มงคลนะทุกคน แล้วตามความเชื่อก็คือถ้าสมมุติว่าเขาออกดอก ก็คือว่า บ้านนั้นก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ก็เลยจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รับโชค <laughs> รับโชคลาภไปด้วยกันนะคะ มาชมดอกของเขานะคะ ปีหนึ่งน่าจะออกดอกแค่ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือวันที่ 21 มกราคม 2568 นะคะ เดือนนี้มาหนาวเอาช่วงเดือนมกรานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงฤดูกาลที่ อากาศ เหมาะเนาะ เขาก็เลย ออกดอกให้ชมนะคะ ดอกเขาจะเป็นเหมือนเป็นผู้เนาะ เป็นพวง แล้วก็แต่ละกิ่งเหรอคะเขาเรียกว่าไงเดีย ก็จะออกดอก แล้วก็บานออกมา มันมีเกสรอยู่ข้างในด้วยนะ เป็นช่อนะ เป็นพวง ก็แทงดอกมาจากโคนต้นเลยนะคะ เห็นไหม เยอะเลย ก็ถือว่าเป็น ความตื่นเต้นเนาะ <laughs> ที่เลี้ยงเขาไว้ปีหนึ่งนะคะ ก็ถึงจะออกดอกนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะ รับโชครับลาภไปด้วยกันนะคะ บ้านใครที่เลี้ยงต้น งาช้างนะคะ ถ้ากำลังออกดอกก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ด้วยกันทุกคนทุกบ้าน ทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ จาก Juree Channel ค่ะ